สวัสดีครับ คุณกำลังชม hackshoot Channel นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง Unboxing กันนะครับ จะเป็นตัวเกม Rainbow Six Siege นะครับ ผมจะเป็น Art of Siege Edition นะครับ จะเป็น Limited ของเกม Rainbow Six ที่ออกมาพร้อมแผ่นธรรมดานะครับ ดูจากขนาดนะฮะ ขนาดจะใหญ่กว่าแผ่นธรรมดาเกมทั่วไปนิดนึง อันนี้เป็นเกมใหม่เหมือนกันออกมาวันเดียวกันเลยครับ Just Cause ภาคสาม ใครสนใจก็ซื้อได้ที่ร้าน hackshoot นะครับ ขายของอีกแล้ว ตัวนี้เป็นกล่องเหล็กนะครับผม แต่ใครซื้อแผ่นตัวนี้ธรรมดาผมผมแถมตัวนี้ให้ด้วย โอเค นะครับผมมาจำนวนจำกัดนะครับลืมบอกไป นะฮะผมทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เรามาดูที่ตัวกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมจะแกะเลยแล้วกันนะครับสังเกตได้ว่าพลาสติกเนี่ยผมยังอยู่แน่นอยู่เลย ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ จัดเลยดีกว่า นะครับ ตอนนี้เราก็ กรีดซีลเรียบร้อยนะครับ ผมจะค่อนข้างรักษาของนะครับเผื่อไว้ขายต่อได้นะเวลาตังช็อต <laughs> นี่ แกะแล้วครับ แล้วค่อยๆแทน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 ซูมมาที่ของนะครับผมต้องซูมหน้าคนแกะมากครับ นี่นะครับ เป็นด้านในของตัว Limited ตัวนี้นะครับ กล่องแจ่มมากครับผม นี่ฮะ เป็นประกบกันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่เป็นกำแพงทะลุครับ โคตรอาร์ต มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในกล่องมีอะไรนะครับ จริงๆผมก็ดูคลิปฝรั่งมาแล้วแหละว่ามันมีอะไร แต่คนไทยก็ต้องดูคลิปไทยครับผม อันนี้กล่องเปล่าๆครับฝากล่องไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ Art of Siege Guide นะครับ ผมจะเป็นไกด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่า มันจะแจ่มขนาดไหน ผมขอมานั่งตรงนี้แล้วกัน อ่า มันจะเป็นหนังสือแบบ บอกเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาว่าแต่ละหน่วยเนี่ย เป็นใครอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ โหมดการเล่นเนี่ยก็น่าจะบอกด้วยนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ แต่ข้างในเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ต้องเก่งภาษาในระดับหนึ่งพอจะอ่านได้ นะครับผม นี่นี่ประวัติประวัติความเป็นมานะครับ ย้อนกันไปถึงสมัยไหนสมัยไหนนู่นเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาอ่านกันครับ อ่าฮะ Game Guide Foundation นะครับ นี่ฮะบอกวิธีการเล่นเริ่มแรกนะครับ first step ว่าควรเล่นอะไรยังไงนะครับผม กำแพงที่กั้น ประตูพื้น บอกหมดเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปไวๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อย มีอะไรน่าสนใจมากแต่รู้สึกว่ามี หนึ่งร้อยยี่สิบ หน้านี่ครับ เป็นบอกเอ่ออาวุธครับผม บอกว่าอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับเหมาะแก่กับสถานการณ์แบบไหนนะครับ นี่ฮะโอ้มีเยอะเลยครับ คิดว่าถ้ามี ดี แอล ซี คงจะมีเยอะกว่านี้ นะครับ นี่ ผมเปิดไปเร็วๆแล้วกันนะครับเผื่อนี่เดี๋ยวบอกสายอาชีพด้วย Castle Thermite นะนี่หน่วยระเบิดกำแพงครับผมนี่ Ash นะครับ นี่ครับบอกหมดเลยครับทุกสายนะครับ คือเหมือนเป็นบทสรุปย่อมๆเลยฮะร้อยยี่สิบหน้า นี่ครับก็ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ นี่สาย smoke ยังไม่ได้เล่นเลย Twitch นี่ยังไม่ได้เล่น Mute ตัวนี้เล่นแล้วตัวนี้เป็นอาชีพตัดสัญญาณ โดรนนะฮะ ตัวนี้เป็นโล่เหมาะสำหรับแนวหน้านะครับผม อันนี้อาชีพหมอนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันพวกนี้โอ้มีอาชีพเยอะกว่าตัว beta พอสมควรครับผม แจมแจมแจม นะครับอันนี้ก็จะเป็น guide map นะครับ Technical Guide Map โอ้นี่บอก แบบรายละเอียดโอ้โหนี่ครับมีพิมพ์เขียวด้วยครับ นี่ฮะบอกหมดเลยว่าจุดไหน เป็นจุดด้อยจุดอ่อนของทีมรับทีมรุกนะครับตัวเนี้ย จะรู้หมดเลยแต่จริงๆเราเล่นไปเยอะๆเราก็จะรู้เองอยู่แล้วครับ ว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นหนังสือครับผม อันนี้ก็จะบอกเป็นพิมพ์เขียวฉากต่างๆนะครับ ก็ไม่มีละ ด้านหลังก็เป็นภาพ art art นะครับฉากสวยๆ อันนี้คือตัว หนังสือนะครับ Art of Siege Guide นะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นแผ่นนะครับ แผ่นเกม Rainbow Six Siege นะครับผมอ่าตัวนี้สั่งซื้อได้ที่ hackshoot นะ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า Single Player เล่นได้คนเดียวชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าออนไลน์ได้ทีมละห้าคนฝั่งละห้านะครับผลัดกันรับผลัดกันรุก นะครับบุกห้ารับห้าแล้วสลับกันนะครับผมภารกิจต่างๆมีตั้งแต่ปลดระเบิดช่วยตัวประกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ตัวนี้เลยของค่าย Ubisoft นะครับผมสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ hackshoot Channel นะครับ ส่วนอันนี้ เขาจะให้โค้ดมาด้วยอันนี้จะเป็นโค้ดปืนทองนะครับ ปืนในเกมของผมที่ได้เนี่ยผมจะได้เป็นปืนทองนะครับ จะได้เป็น skin นี้เลยเพราะในเกมตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนลายปืนได้เหมือนพวก Counter Strike อะไรพวกนี้ครับผมเปลี่ยนลายปืนได้ นะครับ เอาละครับก็รีวิวกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว Limited ของ Rainbow Six นะครับผมใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับมีทั้งแบบธรรมดาแบบนี้แล้วก็แบบกล่องแบบนี้นะครับส่วนราคาเนี่ยก็ทักแชทมาแล้วกันนะครับผมจัดส่งให้อย่างเร็วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
To choose how we start in this life.
Had to try.
Real greatness, it's what you do with the hand you're dealt.
You're a crook, right? What do you want from me?
I see great things in our future, kid. Great things.